สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
คำพาคำพองค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่ห้าแปดนะคะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่เราจะสอนแค่ด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เริ่มแปดแรกค่ะ easy หน้า แล้วก็ easy หลังนะคะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด
แปด แปดสองนะคะ สไลด์ไปด้านข้างค่ะ
หนึ่งและสองสามและสี่
turn ค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด
แปดสามนะคะช้าช้าๆไปค่ะ
หนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปด
แปดสี่ค่ะแบมโบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดห้าค่ะ พร้อมเปลี่ยนทิศนะคะ เริ่มค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จบค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ไปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปดสองค่ะ
หนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดสามค่ะ
หนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปด
แปดสี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดห้าค่ะ พร้อมเป็นทิศค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จบค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วนชวนเต้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ